แล้วก็แกบนะคะ แกบ อันนี้เป็นแกบเก่านะคะ แกบที่เราหมักแล้วเนาะ นี่ค่ะ คนให้ผสมกัน นี่ค่ะ ที่เราใส่แกบดินมันจะได้ร่วนซุยง่ายนะคะ รากเขาจะได้เจริญเติบโตเร็ว เพราะว่ารักนะเพาะมะเขือไว้ก่อนที่จะกลับสิงคโปร์ค่ะ ก็ได้เวลา1 เดือน 1 เดือนกับกี่อาทิตย์ 1 เดือนกับ1 อาทิตย์แล้วค่ะ วันนี้ต้องย้ายแล้วล่ะค่ะ ย้ายให้เขา จะได้ต้นเขาจะได้แข็งแรงค่ะ แล้วก็รักนะจะใส่ดินนะคะ นี่ค่ะ นี่ดินเก่านะคะ ดินที่รักนาปลูกต้นไม้นะ แต่ว่ารักนาเอาไปตากค่ะ นี่ลูกอะไรนี่ ค่ะ รักนาเอาไปตากแล้วเราก็มาคน คนผสมเข้ากันเลยนี่ค่ะ มันไม่ยากค่ะ ปลูกต้นไม้อะ ถ้าใจรัก รักน่าจะทำปลูกต้นมะเขือเผาะ เอาไว้ทาน นี่ค่ะ นี่ค่ะ ผสมดินให้เข้ากันแบบนี้เลยนะคะ นี่ ผสมดินให้เข้ากัน เห็นไหมคะ จากนั้นเราก็บี้ เราก็บี้ดินนะคะ ดินที่มันเป็นก้อนๆนะคะ นี่ เป็นก้อนเนาะค่ะเนาะ เราก็บี้ นี่ไง โอ้ นี่ขี้วัว อ่ะ ไม้ล่ะ เดี๋ยวพอเราโดนน้ำก็ร่วนซุยไปเองค่ะนี่ เสร็จแล้ว เสร็จแล้วรักนะก็จะเอาน้ำมาใส่นะคะ พรมให้มันชุ่มๆเนาะ เสร็จแล้วค่ะ นอกจากนั้นเราก็เติมน้ำเนาะค่ะเนาะ ใส่น้ำแล้วก็คน ค่ะ พอให้เขาชุ่ม โอเคค่ะ เสร็จแล้ว ชุ่มแล้ว ชุ่มแล้วค่ะ เราก็ใส่ถุงเลย ถุงค่ะ ถุงเก่า ถุงเก่าที่รักนะเอามาปลูกต้นไม้ ก็ตักใส่ถุงค่ะ ตักใส่ถุง ค่ะ อันนี้ต้นมะเขือที่รักนะย้ายลงออกมานะคะ มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่เนาะ นี่ค่ะ ต้นมันเล็กไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ค่ะ แล้วก็เอาลงดินค่ะ ใส่สองต้นไปเลย นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ย้ายแล้วนะคะ ต้นมะเขือเปราะ ดินไม่เยอะเราก็เติมดินลงไปค่ะ แล้วเราก็เอามะเขือมาปลูก มันไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวลากมาสักหน่อย ไม่ได้โตไวๆ ที่สอง เสร็จแล้วถุงที่สองนะคะ อันนี้ถุงที่สาม ถุงที่สาม มะเขือ มะเขือ ใส่ลงไป ปลูกแบบง่ายๆเลยค่ะ เดี๋ยวมารอดูเขาเจริญเติบโตเนาะคะ ว่าเขาจะเป็นแบบไหน สวยไหม เดี๋ยวรักนะจะอัปเดตให้ดูเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ สวยไหมคะ ตอนนี้ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ค่ะ เหมือนจะไม่รอด แต่ก็จะพยายามเลี้ยงให้เขาให้เติบโตเนาะค่ะเนาะ สู้ๆนะเจ้าต้นมะเขือ รักนะจะพยายามเลี้ยงให้เขาเติบโตค่ะ เติบโต เติบโต นี่แน่ มีต้นมะละกอด้วย ไม่เอา นี่ นี่ค่ะ ก็ใส่ลงไป กดๆ จะหน่อย ถุงใหญ่จังเลย น่าจะหาถุงเล็กมาใส่นะคะ ใหญ่ไปก็ เล็กไปก็ไม่ดี ใหญ่ไปก็ไม่ดี ไม่มีแล้วนะ ก็ถุงนี้แหละ ใส่ลงไปเลย ปลูกแบบง่ายๆ สไตล์รักนะ <laughs> สไตล์รักนะ ปลูกแบบง่ายๆ นี่ค่ะ ว้าย อีกเท่าไหร่นี่ไม่เอาแล้วมั้งเนี่ย ไม่สวยเลย ไม่เอาแล้ว เห็นไหมคะ ได้หลายต้นเลย ดูก่อน กี่ต้น หนึ่งต้น สองต้น สาม สี่ ห้า หก หกถุง แล้ววันก่อนรักนะ ย้ายมาปลูกตรงนี้ค่ะ อันนี้ย้ายใหม่นะคะ ย้ายมาใหม่ค่ะ ว้าย มีน้องหนอนมาแล้ว น้องหนอนมาเฝ้าเลย ทำไมมากินของพี่ นี่ค่ะ โอเคนะคะ ขอจบเพียงแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ